อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันดาดานิมยันตังภะคะวันตังวาจายะอภิกายิตุงปุปภากนมกาลันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสโดอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อันดมยังบุทธาภิกิติงกโรมเส บุทธวาระหังตวรตาดิกุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมากตโต โบเทสิโยสุจนตังกมรังวสุโร วันดามหังตมรณังติรสาจิเนนดัง บุตโธโยสัพพปานีนัง สารนังเขมมุตตมัง ปฐมานุสติทานัง วันดามิตังสิเรนะหัง บุทธัสสะหัสสมิดาโสวะ บุทโธเมสามิกิสโร บุทโธดุขัสสคาตาจา วิทาตาจหิตัสเม บุทธัสสะหังนิยาเดมิ สริรันจิวิตังจิดัง วันดันโตหังจริสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัจเจนะ วัฏเทยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตตัสสะ
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิกันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวพุทเท
อันดมยังธัมมานุสตินยังกโรมันเต วาคาโต ภะคะวตาธัมโม สันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ อันดมยังธัมมาภิกิติงกโรมเส สวาคาตตานิกุณโยกวเสนะเสโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโด ธัมโมกุโลกปตนาตดทาริธารี วันดามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินัง สารนังเขมมุตตมัง ดุติยานุสติทานัง วันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสาหัสมิดาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุขัสสคาตาจา เวทาตาจาหิตัสเม ธัมมัสสาหังนิยาเดมิ สริรันติวิตังทิดัง วันดังโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันดมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุตัสสเตจัสสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุวะธัมเม
อันดมยังสังขานุสตินยังกโรมเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุกลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อันดมยังตั้งขาภิกิติงกโรมเส อัตธัมมโจ สุปฏิปัตติคุณาธิยุโต โยทัพพิโทอริยปุคคลสังกเสโท สีลาดิธรรมปวราสยกายติโต วันดามหังตมริยานกนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานีนัง สารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานัง วันดามิตังสิเรนะหัง สังขัสสาหัสสมิดาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆลุกขัสสคาตาจา วิทาตาจหิตัสเม สังขัสสาหังนิยาเดมิ สริรันชีวิตันติดัง วันดันโตหังจริสามิ สังขัสโสปฏิปันนตัง นัตติเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวลัง เอเตนะสัจวัชเจนะ วัฏเทยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตจัสสา
กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิกันหตุอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค
หันดมยังอติตาปัจเจเวคณะปาทังพนามเส อัจจมยาอปัจเจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวเดวสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกัสวาตาตปสิลิงสัพพสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวเดวะหิริโกปินาปฏิชาดนทัง อาจามยาอปจเวคิตวายโยปิณฑปาโตปริพุตโต โสเนวะดวายะนมดายะนมันตนายะนวิภูสนายะ ยาวะเดวะอิมัสสะกายัสสะทิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาตถาสุวิหารโรจาติ อาจามยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกัสวาตาตปสิลิงสัพพสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลานารามทัง อาจามยาอปจเวคิตวายโยกิลานปัจจยาเพสจาปริคาโรปริพุตโต โสยาวะเดวะอุปันนานังเวยาบาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัปยาปัจจปรมตายา ติ อันดมยังพระหมวิหารังกโรมเส สัพเพสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อเวราหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด อัป ยาปชาหนตุ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด อานีคาหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดุขาปมุจจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มาลัทธัมปติโตวิกัจฉันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ธัมมทายาดา เป็นผู้รับผลของกรรม ธัมมโยนี เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด ธัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ธัมมปฏิสรณา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาดาภวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
อันธมยังปฏิดานังกโรมเส
ปุญญสิดานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เอสัญจภาคิโนหนตุสัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มายหังมาตาปิตาเยโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ดิทาเมจาปยาดิทาวา ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อันเยมัชฌัตตเวริโนสัตตาดิทันติโลกัสมิง และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เตภุมมาจตุโยนิกา เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ อันเจกจตุโวการา มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ สังสรันตาภวาภเว ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิดานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิมังนัปปจานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาดินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสดาหนตุอเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เทวังวรัญจะปะโกนตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตชะสาสิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
ก็ จะเลิกกับ กุฏิของตนเองดูหนังสือสอบ เวลากราบพระ ขอกราบให้พร้อมๆกัน องค์ที่หลังดูข้างหน้าไม่ใช่กราบก่อนพระข้างหน้า กราบเสร็จยืดตัวขึ้นมาให้ตรงแล้วค่อยกราบใหม่กราบพระพร้อมๆกัน